เจ้าเสือน้อยที่สายออฟโรดไว้วางใจ วันนี้เรามี สอง ลุค สอง สไตล์ standard เดิมๆจากโรงงานตกแต่งนิดหน่อย หรือจะตกแต่งเต็มสูบเต็มพิกัดนะครับ พูดง่ายๆว่าไปเที่ยวป่าไปทำบุญไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากจะไป คันนี้นะราคาถูกกว่าของแต่ง เดี๋ยวผมจะพาไปดู สอง คันนี้เป็นอย่างไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลังปีใหม่ไทยหลังสงกรานต์วันนี้ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมมีรถเข้าใหม่ สอง คันที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ เป็นเจ้าเสือน้อยขวัญใจสายลุยนะครับ สองลุค สอง สไตล์นะครับ คันอยู่ข้างๆผมคือสไตล์ standard เดิมๆจากโรงงานสีทรายทอง รถนะครับไม่เคยทำสีเลย รถไม่เคยชนเลยนะฮะ ยก สอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าคันนี้เครื่องยนต์สภาพเป็นอย่างไรนะครับ คันนี้เป็นรุ่น Minor Change Minor Change ก็คือ รุ่นที่มีการ ใส่ฝาฝาครอบเครื่องนะครับนะเดี๋ยวจะพาไปดูข้อแตกต่าง รุ่นนี้นะฮะ เครื่องยนต์ สอง เค ดี สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสอง แรงม้า โฉมแรกนะฮะจะไม่มีฝาครอบเครื่อง หม้อน้ำฝาปิดอยู่ตรงนี้ แต่รุ่นนี้ Minor Change แล้วฝาปิดหม้อน้ำไม่มีมาเป็นที่พักน้ำแทน นะครับ ตัวนี้ปิดเลยหม้อน้ำเป็นไฟเบอร์ ของเดิมจากโรงงานนะ คันนี้ปี สองพันสาม ยี่สิบเอ็ด ปีไม่เคยชน ไม่เคยเปลี่ยนหม้อน้ำนะ สังเกตได้ว่าตัวหนังสือตัวนี้ตัวปั๊มยังชัดเจนเลย คานหน้าเดิมนะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ ไม่มีการชน ไม่มีการทำสีคานหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นอกเหนือจากหม้อน้ำฝาครอบมีแล้วดูเพลทครับผู้ชมครับ คันนี้ออกัส สองพันสาม นะครับ สองพันสี่ มาก็เป็น Toyota Hilux Vigo แล้ว ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับ สติกเกอร์แผ่นกันความร้อนนะจากเดิมๆอยู่ครบหมดเลย เดิมๆจากโรงงานที่แต่งแต่งอะไรบ้างนะ เห็นชัดเจนมาแต่ไกลเลยสปอตไลท์นะฮะ สปอตไลท์อ่ายี่ห้ออะไรขอดูหน่อยยังไม่ได้เปิดดูนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชมครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาลูกค้ากลับจะไม่ถึงสุรินทร์นะไป Light Fog นะก็เท่ดีเหมือนกันนะฮะ Light Fog เวลาเที่ยวป่าตอนกลางคืนก็ใส่เพิ่มแสงสว่างนะให้มั่นใจในการขับขี่ตอนกลางคืนมากขึ้นนะครับขออนุญาตใส่ฝาไว้คืนนะ Light Fog นะฮะสปอตไลท์เจ็ดนิ้ว ล้อท่านผู้ชมครับเป็นล้อแม็กซิส สองแปดห้านะครับขอบสิบหก สองแปดห้าทับเจ็ดสิบห้านะซีรีส์เจ็ดสิบห้าแก้มสูง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหน้ายางนะฮะนิ่มนวลนะครับเพราะเป็นสไตล์ออฟโรดขอบสิบหกนะครับล้อ อ่า เป็นล้อลายแมงมุมสวยนะฮะล้อเลนโซ่นะครับยกประมาณสองนิ้วบันไดยังบันไดเดิม รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ Minor Change มา Minor change มาข้างในบอร์ดเป็นสีเบจนะเป็นสีครีมนะครับถ้ารุ่นแรกเป็นสีเทา แล้วก็คอนโซลคอนโซลก็เป็นสี คอนโซลก็เป็นสีเบจสีครีมเหมือนกัน เลขไมล์ที่ สี่แสนหกพัน ถามว่า สี่แสนหกพัน เยอะไหม สี่แสนหกพัน เยอะไหมนะครับรถ ยี่สิบสาม ปีถ้าปีละ สองหมื่น กิโลตามมาตรฐานทั่วไปก็คือ สี่แสนหกหมื่น แต่คันนี้ สี่แสนหกพัน ตกเฉลี่ยปีละประมาณนะครับหมื่นกว่ากิโลถือว่าไม่เยอะนะครับ นะเพราะนั้นภายนอกภายในนะคันนี้สวยมากรถเดิมๆดูแผงประตูทุกอย่างเรียบร้อยมากเบาะภายในสวยมากนะครับ เจ้าของเพิ่งมาเปลี่ยนวันนี้นะมาจากจังหวัดสมุทรสงครามนะกลับยังไม่ถึงผมว่าศรีสะเกษนี่แหละนะครับเครื่องยังร้อนๆอยู่เลยนะ คันนี้อยากได้รถในฝันไปทุกที่ใส่ของได้เยอะนะนี่กระบะเขาก็ไปใส่ของนะฮะเวลาเขาไปเที่ยวไปแคมปิ้งไปเที่ยวใส่ของตรงนี้นะฮะกันชนหลังเปลี่ยนมาใหม่ฝาท้ายนะฮะฝาท้ายมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะเก็บสีให้ นะครับเก็บสีให้น่าจะมีจิ้มท้ายมานะครับแต่ตะเข็บทุกอย่างยังเดิมอยู่นะครับ เก็บสีให้ใหม่แล้วก็อีกตำหนิอีกตรงหนึ่งก็คือคิ้วบังโคลนนะนี่เก็บสีให้ใหม่อยู่แล้วเก็บสีขัดสีใหม่รอยแมวข่วนพวกนี้หายหมดนะครับแต่คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยอยากให้ผู้ชมเห็นนะครับราคาพิเศษนะราคาเร้าใจแผงประตูอ่ะน้องปื้มดูนิดนึงนะรถสวยไม่สวยดูที่แผงประตูดูสวิตช์พวกนี้นะครับเรียบร้อยไหมนะครับมือจับพวกนี้เบ้าเปิดพวกนี้นะอันนี้ถือว่าเรียบร้อยภายในถือว่าสมบูรณ์นะครับฟังเสียงเครื่องครับผู้ชมครับอ่ะ เกียร์ว่างนะครับไม่สี่แสนโลเครื่องหลวมไหมเทคนิคพาดูเครื่องหลวมผมจะพาดูง่ายๆนะครับเครื่องหลวมดึงเข็มน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับถ้ามีไอมีควันขึ้นมานะครับกำลังอัดจากห้องเผาไหม้ลงไปอ่างเครื่องได้นะครับพุ่งออกมานี่กินน้ำมันเครื่องแน่นอนนะครับน้ำมันเครื่องหายแน่นอนหมื่นกิโลนะฮะแล้วก็ควันขาวด้วยนะแต่คันนี้ไม่มีควันเลยสี่แสนกิโลไม่มีควันครับถ้าดูแลรักษาเช็คตามระยะล้านกิโลครับรถแท็กซี่รถตู้วิ่งล้านกิโลไม่เคยโอเวอร์ฮอนเครื่องนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับท่านใดที่ใช้รถดูแลรักษาดีหนึ่งล้านกิโลยังใช้งานได้เพราะฉะนั้นสี่แสนกิโลผมว่าถ้าดูแลรักษาตามระยะนะหม้อน้ำ นะปั๊มน้ำชอบรั่วไม่ให้มันรั่วไม่ให้เครื่องพังน้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยนตามระยะนะท่านวิ่งได้อีกผมว่าอ่าสี่แสนกิโลนะหกแสนกิโลนะเป็นล้านกิโลก็วิ่งได้ถ้าดูแลรักษาดีนะแต่เช็คอุปกรณ์ที่สิ้นเปลืองตามระยะไม่จะเป็นสายพานสายพานที่วิ่งก็เช็คตามระยะไม่มีพังแน่นอนนะครับถ้าดูแลรักษาดี ต่อไปฮะมาดูคันนี้นี่วันนี้เป็นขวัญใจเลยฮะสำหรับคันนี้เพราะบอกแล้วว่าคันนี้ราคาเร้าใจเมื่อกี้แต่งแบบสไตล์ชิวๆนะครับแต่งไปสวนไปแคมปิ้งเที่ยวๆเล็กๆน้อยๆได้แต่คันนี้นะฮะแต่งสุดนะฮะนะเต็มสุดนะฮะเต็มสูบเลยสำหรับคันนี้เบื้องต้นดูจากกันชนหน้าท่านก็รู้แล้วว่ากันชนนี้นะฮะลุคใหม่ล่าสุดนะครับแฟชั่นนี้เพิ่งออกมาประมาณปีที่แล้วนะครับยังไม่กี่เดือนนะแฟชั่นกันชนตรงนี้ เอ อาร์ บี Iron Man นะที่เราขายอยู่ไม่ใช่ทรงนี้ เจ ที เอ็ม นะส่วนใหญ่ๆไอ้นี่ออกมาเรียวนะฮะ เรียวเพื่อเพื่อเปิดกันชนหน้าให้นะฮะหน้ายางนะครับปีนป่ายได้ดีขึ้นนะไม่โดนกันชนนะครับเก็บมุมได้ดีมากนะเปิดหน้ากว้างขึ้นไฟหน้าครับท่านผู้ชมครับเป็นไฟ ตาลึกหน้าสไตล์เฟกนะครับนี่คือ แต่งเป็นเอกลักษณ์นะฮะดูเท่ดูเก๋ไปอีกแบบนะฮะไทเกอร์ชอบเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเต้าเสือน้อย winch ไฟฟ้าท่านผู้ชมครับ หมื่นสามพัน ปอนด์นะครับ หมื่นสามพัน ปอนด์นี่ยังไม่ใหม่สลิงไม่มีฟูไม่มีพับเลยนะครับเพราะอะไรคันนี้นะแต่งจากค่ายดังมาจากภาคเหนือนะเมืองเชียงใหม่ คันนี้นะ แต่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณมกราคมพาไม่กี่เดือนนะไม่เกินสองเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคันนี้ก็เลยยังใหม่อยู่นะอาจจะไปมีการใช้อยู่สักครั้งหนึ่งแต่สลิงนี้ยังสวยเลยแต่ถ้าแต่งเสร็จตั้งแต่กุมกันยาตุลานะคันนี้ออกทริปมาสภาพจะไม่ใช่อย่างนี้น่าจะใช้งาน สลิงจะพับมากกว่านี้ใช้งานมากกว่านี้แต่คันนี้ยังสวยเลยเดี๋ยวผมจะพาดูเครื่องยนต์ก่อนนะ เอาเครื่องยนต์ก่อนก็ได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาด้านหลังทีเดียวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงด้วยแล้วกันนะว่าเสียงเครื่องคันนี้ยังดีไหม
Okay.
เดี๋ยวจะพาดูเครื่องยนต์นะครับว่าเครื่องยนต์คันนี้กับเลขไมล์ที่วิ่ง สองแสนหกหมื่น กิโลคันนี้วิ่งน้อยกว่านะครับคันนี้ สองแสนหกหมื่น กิโลนะ ปี สองพันสอง เปลี่ยน สองพันสอง รุ่นที่ไม่มีฝาครอบเครื่องเพราะเป็นโฉมแรกนะครับปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง เครื่องยนต์ไม่มีควัน นะครับไม่มีควัน นะแต่บอกกันแล้วว่าคันนี้เองเนี่ยเซ็ตเทอร์โบมาใหม่นะฉีดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นอากาศเข้ามากขึ้นและวางท่อไอดีมาใหม่นะ ฝากระโปรงก็ยังฝากระโปรงเดิมอยู่คานหน้าเดิมอยู่แต่มีทำสีบ้างมีรอยสีโป๊แตกเยอะบ้างแต่คานหน้าจะเป็นตัวเดิมยังมีตัวปั๊มอยู่นะครับเพราะถ้าเครื่องก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เสียงหวานเลยนะครับเสียงเดี๋ยวเร่งให้ฟังเสียงนะครับ โอเค พอหอมปากหอมคอนะฮะต้องบอกว่าคันนี้ค่ายนี้ก็ยังไม่เคยผมไม่เคยไม่เคยลองขับค่ายนี้เขาเซ็ตช่วงล่างมาใหม่ ทำ เทอร์โบมาใหม่อัตราเร่งดีเมื่อเช้าไปทดสอบวิ่งหนึ่งร้อยสามสิบผมว่าหนึ่งร้อยสี่สิบนี่วิ่งได้สบายกับล้อใหญ่อย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะคันนี้ทดนะครับเฟืองท้ายมาเปลี่ยนเพลาท้ายมาใหม่ครับตัวนี้เป็นเฟืองท้ายของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับเฟืองท้าย วี เอ็กซ์ แปดสิบ โช้คก็เปลี่ยนมาใหม่วางเต้าแหนบไปวางเต้าสปริงมาใหม่นะโช้คตัวนี้เป็นโช้คของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ เลยนะครับ arm สีเขียวด้านหลังเนี่ยเป็น arm ของ แปดสิบ เลยเพราะฉะนั้นยกชุด แปดสิบ มาทั้งทั้งยวงเลยมาใส่ตัวนี้ นะผมรู้แล้วว่าโช้ค แปดสิบ เนี่ยนะเอามาใส่ตัวไทเกอร์นี่ดีเลยเพราะน้ำหนัก วี เอ็กซ์ แปดสิบ มันหนักโช้คก็จะแข็งกว่าตึงกว่ามาใส่ตัวนี้ขับดีเลยไม่ต้องไปซื้อโช้คต้นแพงเลยตัวนี้ใส่ได้สบายเลย แปดสิบ ส่วนยางล้อแม็กนะฮะลายเบนเล่นะครับมี hub lock นะ manual มา ยางแม็กซิสสามสิบเจ็ด นิ้วยางยังใหม่เลยท่านผู้ชมครับนะคันนี้ครับจับชุดใหม่เลยทั้งแม็กทั้งยางแม็กยางชุดนี้ก็หลายตังค์นะฮะ แม็กยางชุดนี้ก็เป็นแสนเลยนะเพลาชุดหนึ่งก็เป็นแสนเลยนะฮะเพลาหน้าหลังนะครับวางสปริงใหม่ เต้าสปริงใหม่กันชนบันไดข้างเปลี่ยนมาใหม่นะครับยางหลังนะครับเอกลักษณ์อีกสิ่งหนึ่งนะฮะเอกลักษณ์สิ่งหนึ่งสำหรับคันนี้นะครับ อ่าอย่างท่านผู้ชมดูด้านล่าง ด้านล่างมี diff lock ไฟฟ้าด้านหลังนะครับมี diff lock ไฟฟ้าด้านหลังสามารถนะครับปีนป่ายอุปสรรคได้ดีนะครับเวลาลื่นนะฮะ diff หลังอย่างเดียวนะฮะ เวลาข้างหน้าลื่นนะฮะก็สามารถข้างหลังจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็จะผ่านอุปสรรคได้ และก็ที่สำคัญนะคันนี้เขาใส่ ตรงเตงนะฮะหรือว่าหูแหนบด้านหลังมาปกติจะยาวอยู่หกนิ้วนะครับแต่คันนี้นะฮะเขาเป็นแบบยืดได้จะเป็นอีกสองเท่ามันสามารถพับได้ยืดขึ้นอีกก็เป็นสิบสองนิ้วฟุตหนึ่งนะเพราะฉะนั้นในคันนี้เองเนี่ยด้านหลังเนี่ยล้อจะไม่ลอยนะครับมี diff lock ไม่พอนะทำให้มันการเกาะถนนล้อเกาะถนนได้ดีมันก็ไปดีกว่าถ้าไปดูในเพจของอ่าอ่า ค่ายนี้นะที่ทำ ดี แอล ที เชียงใหม่นี่นะฮะเขาจะให้การให้ตัวเยอะยุบได้เยอะยืดได้เยอะนะครับ diff lock ไฟฟ้าดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับมีดิสเบรกหลังสี่ล้อด้วยนะครับการให้ตัวการยืดตัวดีกว่า นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับกันชนหลังก็เป็นเอกลักษณ์เข้ากับข้างหน้านะฮะนะทำพ่นสี powder coat มานะฮะแบบหยาบด้วยนะฮะดุดันนะครับกันชนหน้าแข็งแรงเวลาถอยไปโดนไฟท้ายโดนโดนเหล็กก่อนแน่นอนนะครับ roll bar ด้วยนะครับกันชนหน้ากันชนหลัง roll bar ออกแบบมาเฉพาะสำหรับคันนี้สปอตไลท์หน้าหลังนะครับมีไฟเพิ่มแสงสว่างในยามค่ำคืนนะครับโอเคเหลืออะไรอีกครับที่จะพาดูนะฮะภายในนะสีเทาเออขออภัยภายในคันนี้นะครับ ด้านหลังนะทำเป็นเบาะสีแดงให้เข้ากับเบาะบายข้างหน้านะครับอ่ะมาดูเบาะบายด้านหน้าครับน้องปื้มครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเบาะนะฮะเบาะคันนี้เป็นนะครับอ่าสปอร์ตนะฮะเบาะเบาะบลายหรือว่าปริดนะผมอ่านว่าปริดแล้วกันนะฮะแต่คนไทยเรียกว่าปลายนะฮะเป็นโลแม็กนะฮะเป็นเบาะสปอร์ตสปอร์ตก็คืออ่ามีพนักด้านข้างเวลาเราเข้าโค้งตกหลุมกระเด้งกระดอนนะฮะมันจะทำให้เราไม่หลุดออกจากเบาะนะครับด้านข้างก็เหมือนกันมีปีกเบาะด้านข้างนะครับเวลาเราตกหลุมกระเด้งกระดอนเราจะอยู่ในเบาะ control รถได้เราจะไม่หลุดออกจากเบาะไปนะครับนี่คือเป็นแบบ สปอร์ตแต่ส่วนแบบแบบ comfort comfort ก็คือเหมือนคล้ายรถทั่วไปนะก็เป็นทรงคล้ายกันแต่ไม่มีรูรูนี้เอาไว้เพื่อสอดสาย belt นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุมารถกลิ้งอะไรไปนี่ belt ก็จะรัดตรงที่คอเราพอดีนะมันจะทำให้กระชับมากกว่าเราไม่หลุดออกจากเบาะนะครับแล้วก็เบาะบายแท้นะฮะเบาะบายแท้โครงตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม ไม่เหล็กไม่เกาะนะครับแต่นี่เป็นเหล็กอยู่แล้วนะฮะไอ้ที่เป็นอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็เป็นลาย Kevlar นะครับนี่ลาย Kevlar นะฮะเป็นโครงแข็งด้านล่างนะแต่ใส่เบาะเพื่อความ นิ่มสบายนะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมนะฮะมี โปรคอมนะฮะโปรคอม odometer นะครับมีวัด boost ด้วยนะฮะเบาะบายคู่หน้ารุ่นนี้เป็นโฉมแรกครับท่านผู้ชมครับเบาะจะเป็นสีเทา นะครับสวิตช์ไฟฟ้าก็เรียบร้อยสวยงามลงตัวนะฮะถ้าเป็นรุ่นหลังมาจะเป็นสีครีมนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวเปิดโชว์ไฟข้างหน้านิดนึงนะโชว์ไฟด้านหน้านิดนึงเออเนี่ยอ่ะโชว์ diff lock หน่อยมานี่มาโชว์ diff lock หน่อยอ่าเมื่อกี้ท่านผู้ชมยังไม่ได้ดูว่า diff lock เปิดตรงไหนกด diff lock ตัวนี้ได้เลยนะฮะ เข้า diff lock นะฮะ diff นะฮะ diff lock หลังนะฮะนี่ปิดนะครับปั๊มลมเอ่อไม่ใช่ปั๊มลมเป็นไฟฟ้าเป็น diff lock ไม่ใช่ air locker นะฮะทีนี้โชว์ไฟหน้าแล้วเปิดไฟหน้านะฮะแล้วจะเปิดด้วย ไฟ ที่ให้มาแสงสว่างเพียงพอไหมครับท่านผู้ชมครับตอนค่ำคืน นะครับเวลาเข้าป่าอ้าวยังไม่เปิดสวิตช์อ่า ปึ๊บเออติดติดไหมครับท่าน ติดแล้วนะ อ่าติดไว้ข้างล่าง โอเค นะครับนี่คือแสงสว่างตอนกลางคืนนะครับเข้าป่าท่องเที่ยวมั่นใจได้นะครับพาท่านไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะแสงสว่างมากเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจอยากเป็นเจ้าของนะจัดเต็มนะ นะจัดเต็มพร้อมทำบุญพร้อมเที่ยวป่าคันนี้นะที่อื่นถ้าไปดูในเพจเขาอาจจะขายแพงนะต้องขออภัยนะครับมาที่นี่เพราะเราแลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับก็ ลูกค้ามาเปลี่ยนคันใหม่กับเราราคาพิเศษครับคุณผู้ชมครับ สี่แสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพูดง่ายห้าแสนบาททอน หนึ่งพัน สนใจเป็นเจ้าของนะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่าแต่งก็จะผมว่ากับราคารถนี่น่าจะใกล้เคียงกันนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของนะฮะไทเกอร์เจ้าเสือน้อยพร้อมลุยไปทุกที่ขวัญใจสายลุยนะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเครื่องยนต์ดีเซลคมอัตราเร่งดีมากผมไปทดสอบขับดูแล้วและศูนย์ล้อปล่อยได้สบายนะฮะค่ายเนี้ยบอกกันเลยว่าแจ๋วอีกค่ายหนึ่งที่กำลังโด่งดังมากผมไปดูในเพจเขานะครับปรากฏว่าก่อนปีใหม่เขาจะปล่อยรถจุดสิบคันรถที่แต่งอย่างเงี้ยเพราะเป็นค่ายใหม่ที่ไฟแรงมากๆนะสำหรับ ดี แอล ที ใช่ไหมเชียงใหม่ เชียงใหม่นะครับขอบพระคุณนะที่ติดตามสนใจอยากเป็นเจ้าของโทรหาผม ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า จำง่ายๆครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า เบอร์นี้นะครับ ทักไลน์ไม่ได้ด้วยเพื่อนเต็มอีกทีนี้ไม่เป็นไรฮะโทรเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะฮะทุกช่องทางที่เราเผยแพร่อยู่ไม่ว่าจะเป็น YouTube ที่ท่านดูอยู่นะฮะ Facebook ร้านรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะฮะหรือว่าช่องทาง ไลน์ แอดทุกช่องทางนะแอดเข้ามาได้ทีมงานแอดมินเราพร้อมให้บริการนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถขวัญใจเลยมีรถ ออยากจะเปลี่ยนอยากจะแลกกันนะหรืออยากได้เงื่อนไขยังไงโทรมาคุยกัน คันนี้ผมบอกเลยว่าขับแล้วประทับใจการันตีได้ว่ารถที่เราคัดมานะ มีตำหนิตรงไหนนะฮะรายละเอียดเป็นไงบอกชัดเจนอย่างแน่นอนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวปลอดภัยครับสวัสดีครับ